น,นี่ก็คือเฮือนน้องทูนเด้นเนเอน,น,น,อนี่แล้วก็เป็นเฮือนใหญ่เนาะพี่น้องนี่อันนี้ก็เป็นเฮือนน้อยเนาะแล้วก็เป็นห้องน้ำพี่น้องนอันนี้ก็คุณแม่นะแต่นนี้ก็อยู่หอ้องครัวพี่น้องนี่หน้าดำแท้พี่น้องลงมาอยู่บ้านหน้าดำเด้อพี่น้อง

ไปดีสวัสดีพี่น้องฟังไทยฟังลาวหรืออยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับกระซูซ่องน้องทุนสาวลาวจ้ามานี่น้องทุนสิบห้าพี่น้องเดินทางอาจากหน้าไปบ้านพี่น้องบักใส่เวลาจากหน้าทีพี่น้องจากชั่วโมงนะแล้วก็มาเบิ่งเส้นทางออกหน้าบ้านน้องทุนว่ามันเป็นจังใดนะพี่น้อง ติดตามรับชมไปนํากันเลยจ้าพี่น้องอ่าเนื่องจากน้องทูนตาออกหน้าพี่น้องออกนาแต่เศร้าๆพี่น้องประมาณเจ็ดโมงเนาะเดินทางเพื่อสิไปอ่าไปเอาของคิดว่ามันตกหล่นอยู่หน้าพี่น้องก็เลยออกมาหน้าเนาะออกมาแล้วก็เลยหาบุพเพพี่น้องหาบุพเพอ่าก็คืออาฟ้าของโกโปรนั่นเองพี่น้องน้องทูนหาใส่ในกระเป๋าไว้แหละ แล้วเอ้เป็นจกกระเป๋าเอาพาผาเพยออกเนาะกับบื้มันเหียหรือบล่นะพี่น้องก็เลยปัดนีน้ก็เลยหาแต่ลยก็หาบุพอพพี่น้องก็เลยหาอยู่บ้านนะพี่น้องหาจะ่ใดก็หาบ่พเพก็เลยออกมานานะออกมานาก็เลยหากับืเห็นคือเก่าพี่น้องก็เลยต้องเมื่อสุดท้ายก็นี่แหละเส้นทางของการอ่าเมื่อพี่น้องมันเป็นจะใดก็ เห็นซ้ำนี่แล้วพี่น้องขออภัยในการบม่ได้โฟกัสเอานะกล้องลายพี่น้องเนื่องจากกังวลเรื่องของฝากล้องนลายเกินไปเนาะก็เลยบ่ได้โฟกัสเรื่องคลิปปันใดนะพี่น้องเห็นซํานี้แล้วพี่น้องก็เลยอาจจะบ่ได้เห็นมุมหลายได้พี่น้องนี่แหละบ้านน้องทุนก็คือดินทรายอิเลพี่น้องเห็นบ่รถจักนี่รถสองล้อนี่ก็คือแบบไป ไปแทบจะบ,บ่อได้เลยจ้าเลขสองนะต้องใส่เลขหนึ่งเอานะพี่น้องมันไปบ่อได้เพราะว่ามันติดทายนั่นเองพี่น้องมันก็จะมีเป็นช่วงบางบางพื้นที่นะมันบม่ได้เป็นตลอดสายไปเลยนะนี่แบบนี้ก็จะเป็นทางดินหัวโลดแนะ่พี่น้องก็ใครแนเราไปได้แล้วก็ลงไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นแบบทางดินทรายโอ้โหคือบอเซมกะอย่าใส่รถ เด้อพี่น้องจะใส่รถสองลอ้อเด้อเขาจะใส่แต่รถอ่าสี่ล้อกันเนาะก็คือรถคอยาวนะั่นเองน้อนสลายเพราะว่ามันจะใส่ทางแบบนี้มันจะสะดวกสบายกว่าสองล้อพี่น้องตอนนี้ก็กําลังเดินทางกลับพี่น้องได้ประมาณยังบกครึ่งทางเลยเบิ่งเส้นทางอย่างเดียวเด้อจะพอพี่น้องคิดนี้ก็บ่มียางลายนะเป็นการออกนาแล้วก็เมื่อนะออกแล้วก็เมื่อบ่มียางลายนี่ก็เป็นเส้นทาง ของบ้านดอนแดงนนเด้งพี่เนาะน้องสาวเด้อขับรถนี่กะน,น้องทุนเป็นคนไทยนนเองนะพี่นนอะให้น้องน้องทุนขับรถจากบอดนังบอดแซมนนเดงก็เลยให้น้องสาวเป็นขับเพราะว่าเป็นดินทรายแหละบ้านน้องทุนคือแบบโอ้โหเส้นทางดั้งเดิมสมัยก่อนเราก็จะ ใส่วิธียางเอาเด้อพี่น้องปัจจุบันนี้เขาจะใช้รถกันเลยปัจจุบันนี้บ่คอยอยางแต่ก็ยังมียู่ผู้ยางแต่วัยรุ่นเขาจะนิยมรถกันหลายกว่ายางพี่น้องแต่ว่าผู้เฒ่าเขาจะยางเอาหลายกว่าเนาะเพราะว่ามันกับโบไก่จากบ้านนี่ไปวิทย์ป่าน,นี่ก็จะเป็นบ้านดอนแดงนะพี่น้องกับบบหางบันไดจากบ้านน้องทูนนะจากมา จะเป็นสวนนาสวนปลามั่นพี่น้องปลามักนัดนะนี่ก็เป็นเส้นทางดั้งเดิมนะตรงนี้ก็คือสบายนะพี่น้องเพราะจังเป็นมันเป็นดินหัวโลนอยู่นะก็คือใสมอเตอร์ไซค์ก็จะสะดวกสบายนะขับรถก็มวนอยู่ดินแบบนี้พี่น้องนี่วิดนีเส้นทางบ้านน้องทูนโอ้ยิ่งเราทอรหคดขนาดนี้พี่น้องเดืยดรอเบิง่งคิดลางๆไปละ ปดียังจะเข้าบ้านโดนแดงและจ้าพี่นนอะถ้าเพื่อนมาคลิปนี้ก็ฝากดกดไลค์กดแชร์ในเดอ้อนี่พี่น้องเห็นต้นต้นแนนา่าบไซเมือนะต้นกระบกพี่น้องต้นกระบกอ่อยู่ตั้งเต่น้องทุนยังหน่อยแหละเกือบจะสามสิบปีแล้วเนาะตอนนี้น้องทุนก็นอยู่สาวกว่าปีแหละก็คือเกือบจะสามสิบปีแล้วจ้า นี่นี่ก็เป็นเส้นทางเวขาวบ้านดอนแดงนะนี่ก็ไปบ้านดงมะกอนนะพี่นาะนี่แบบนี้เลยบ้านนอกเขาทำรรมัดซาติสุดๆเลยเด้อค่ะพี่น้นงะงอไงพี่น้องฟังลาวฟังไทยทิฐเบิงนะน,นี้คือบ้านน้องทูนนะจะเป็นแบบนี้เลยบ้านนี้อ่าเมืองจำพรแขงสวรรค์ตะเขตนอกก็สิบประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นเส้นทางไปบ้านดงมะโกพี่น้อง้ายมือนี่ก็จะเป็นหงเรียนบ้านดอนแดงนะเป็นรงเรียนเกา่าวิ่งวิ่งกระจี๊บเลยนี่แล้วนี่แล้วไปแล้วไปแล้ว ให้แล้วเด็ก็ต้องพูดเแต่เย็นนานี่คือมอระสุมของเราในการจะกลับครึ่งทางเลยนะคะตรงนี้โอ้โหมอนนาไปไหวหรือวะ เอาละพี่น้องหลังจากนี้แหละคือเส้นทางที่นักที่สุดและที่การเมืองบ้านดงมาก,ก่อนกะคือเส้นนี้ล้วพี่น้องสุดทางเลยจนฮอดหนาเหอนก็ว่าได้เด้อพี่น้อง คือแบบนีแต่ดินทรายล้วนๆแล้วก็มันก็จะเป็นขี้สนมนําพี่น้องขี้สนมขี้ตมนั่นแหละพี่น้องก็คือประโหเพียงหัวเข่าเลยจะมีเดือทา้าสมมุวตะตกลงไปอะนะเขาก็ต้องไปตามล่องนี่นน้องสาวขับรถก็เจอ้ายเจอขวายอยู่นะเขาก็ต้องไปตามล่องที อ่ามูเพิ่นไปน่ะล่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหวยเด้อยพี่น้องหวยนน้อยนะเนี่ขึ้นตรงนี้อีพี่น้องก็สิมีแตะดินทรายนะในกล้องอาจจะบ่เห็นบันไดพี่น้องในน้องทูลก็หนางแบบตรงคักย่านแบบย่านนกผาน้องเอียงนะนะย่านรถล่มนะรถมันกนหนักเนาะเป็นรถจักมันกนหนักเติมนะนี่ก็คือไปโบวิดพี่น้องก็คือต้องใส่เลขหนึ่งนั่นเองนะ บิงก็คือแบบโอมีดินรายพี่น้องจริงจริงนะไปสัมผัสด้วยด้วยอ่าด้วยตาเปล่านะพี่น้องก็คือดินรายโอ้โหแปลว่ามันรีบรอเลยนะพี่น้องรีบรอรถเลยนี่ข้างหน้านี่ก็มีอีกแล้วพี่น้องตรงนี้ตรงนี้ละตรงเบรกดีกแล้วพี่น้องก็คือแบบดินรายอีกแล้วจ้ะก็คือเกือบล่มนะก็คือน้องเกือบผ่าเอ้ยล่มเลยเนี่ยนะข้างลลังนะพี่น้องเห็นบ่นะ ปินไซด้อนะฮะบวายอีเลการเดินทางโดยรถนะพี่น้องถ่าย,ยางก็จะเมื่อยพี่น้องแล้วก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าผู้พี่น้องใส่ยางนะถ้าเฮาขเครถแล้วรู้สึกว่าประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้องครึ่งชั่วโมงก็ฮอดหนาแล้วก็ใช้เวลาบดโบดลปันหดน,นี่ตอนนี้ก็ฮอดเทือนแล้วพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมคะ่ะ